โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ก็อยู่ในตู้กาชา สายเลือด เอ้ยไม่ใช่ดิ เลือดพันปีนั่นเองครับก็มาในเป็นตัวของด้านของบัตบีนั่นเองนะครับกับ คุณปู่ควินซี่นั่นเองนะครับก็ ตู้นี้น่าสนใจน่าลองจับลองจ้องกันได้นะครับก็จะมาในวันที่ 9 เดือนนี้นะครับแล้วก็หมดเขตในวันที่ 18 เดือนนี้เช่นเดียวกันหมดเวลาบ่าย 2นั่นเองนะครับ ก็ในตู้นี้ตู้ตัวละคร5ดาวไฮไลท์นะครับก็จะมีบัตบลีมีคุณปู่มี ไฮจูฮาบัตมี ไฮเซนมี อุจิอะไรวะมันชื่ออะไรวะ อะไรวะไอแว่นอะไออยู่ควินซี่อะที่มันทรยศควินซี่อะอะไรวะ อะไรอูริวอูริวตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีคุณปู่นะครับประมาณนี้ ตัวที่น่าสนใจที่ผมจะแนะนำนะครับจะเป็นบัตบีแล้วคุณปู่ควินซี่แล้วก็จูฮาบัตนะครับแล้วก็ก็คือเล่นได้หมดครับในตู้นี้นะครับตัวที่ดีๆก็จะมีบัตบีมีคุณปู่มีไอเซนมีจูฮาบัตนะครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะครับแต่ผมแนะนำก็คือ เล่นได้หมดเช่นเดียวกันครับเอามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับการออกตู้นี้นะครับหมุนช้าๆ10 ครั้งนะครับก็โอกาสได้5ดาวไฮไลท์ 4.5% นั่นเองนะครับโอกาสได้5ดาวอื่นนะครับ 1.5% ครับจุดเด่นนะครับก็คือการันตีตัวละคร5ดาวไฮไลท์1ตัวก็คือ step 25 นั่นเองนะครับประมาณนี้ ก็เราดู พลังของบัตบีเลยดู skill ก่อนอันดับแรกนะ skill เราไปก็แบบเร็วๆไวๆนะครับบัตบีนี่ครับก็จะมาในเผ่าควินซี่สเตนลีเตอร์นั่นเองนะครับก็มาในสายเลือดสีแดงนั่นเองนะครับก็จะเป็น ATK หรือว่าตัวนี้ก็จะเน้นเป็นทางด้านของ HP นะครับ skill ก็คือ 905 เลยนะครับแล้วก็ ATK ครับเลือดก็คือให้มา 1,198 เลยนั่นเองครับจะเป็นไปเป็นผู้สังหารยมทูตนั่นเองนะครับต่อไปคุณโซก็ 14% นั่นเองนะครับต่อไปเป็น ด้านสอง skill นั่นเองครับ skill passive นะครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวก1นะครับแล้วก็มีพวกบวก debuff ด้วยนะครับเพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรงบวก 20% นะครับแล้วก็ ability นะครับเพิ่มความเสียหายท่าไม่ตายนะครับ 60% นะครับลด cool size ท่าโจมตีแรง 14% นะครับลดเวลาสถานะอ่อนแรง 100% นะครับแล้วก็จะมีพวก debuff ต่างๆนานานะครับบวกมา 2% บวกมา 3 แล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 2 นาทีนั่นเองครับแล้วก็พวก debuff แจก debuff 10% 30% นะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> อันนี้นะครับก็ ถ้าสมมติถ้าเราเอาตัวนี้ไปตีกิวนะครับก็จะแรงขึ้น 30% เลยครับเพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะไฟลวก 80% นะครับลดค่าป้องกันนะแล้วก็ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนนะเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% เมื่อต่อสู้กับกิวเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 50% พลังกดวิญญาณวิญญาณเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ 80% นั่นเองนะครับ ก็ดิอาสามบัตบีตัวนี้ก็จะโหดเช่นเดียวกันครับนี่ครับเป็นโมเดลของบัตบีก็จะโหดเท่โนหัวแต่หัวหนอนไก่มากเลยครับไม่เหมือนอนิเมะเลยนะตัวนี้หัวหนอนไก่ยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็ต่อไปไปดูทางด้านของ skill ของบัตบีกันเลยดีกว่า ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอลังการตามท้องเรื่องหรือเปล่าไปกันเลย Let's go มา ก็ไม่ลงคลิปนานนะครับ ก็เลยดีดเป็นพิเศษหน่อยครับ ช่วงนี้ <laughs> ดีดหน่อยครับ ดีดหน่อย เพิ่งหายป่วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ มาดู skill แรกของบัตบีกันเลยนะครับ skill ตีปกติก็จะเป็นการฟันไฟไปอย่างนี้นั่นเองนะครับอาจจะไปดู skill หนึ่งครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการต่อยไปอย่างนี้ครับ ตรงๆเลยนะต่อยโอเคให้ดูรอบหนึ่งนะ skill ต่อยของบัตบีหัวหนอนไก่พี่ชายของเรา ดูต่อยไปอย่างนี้นะครับ อัดหน้าเลยครับ เหมือนวันพันแมนนะครับ ต่อไป skill สองครับ โอ้ skill สองก็เหมือนปาไฟเหมือนปาวึงเวียงอ่ะปาไฟออกมานั่นเองครับไปดูรอบนึงนะ ก็พี่ชายควิซี่บัตบีของเรา เอาไงจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บหลบก่อนโอเคแล้วก็ตู้มหมุนอย่างนี้ได้ไงครับ ต่อไปครับเป็น skill สามครับ skill สามก็จะเป็นการให้ debuff เพื่อนนะครับ แล้วก็จะแช่บ่ออย่างนี้นะครับ ถ้าศัตรูโดนก็จะโดนพลังไฟลวกของเรานั่นเองนะครับให้ดูต่อไปไปดูเป็นทางด้านของ ulti โรเมชั่นนั่นเองครับ ulti โรเมชั่นของบัตบีมาแล้ว แกตายซะตูมย่อเราก็จะไปสร้าง debuff ให้เพื่อนครับ ตัวนี้เราก็จะตีแรงขึ้นนะครับดูโอ้เห็นปะเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับสร้าง debuff ให้ HP เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปดูคุณปู่เซนเทิลเฮ้ย ไม่ใช่ คุณปู่ควินซี่เฮียผมจะไปวันพีชเฉยเลยไอสัตว์เอ้ยเขียนต่อไปดูคุณปู่ครับ คุณปู่ตอนนี้ก็ โหดเอาเรื่องเลยนะครับ เป็นเผ่าควินซี่ซันลิเตอร์นั่นนะครับ มาในทางของ ATK นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของพลังเลือดเองครับ ต่อไปเป็นผู้สังหารอารันคานะครับ คุณโซบวก35นี่เยอะกว่าบัตบีนะครับ พลังโซ โอเค ต่อไปเป็นทางด้านของ skill passive ที่ให้มาก็ที่บวก 20%นะครับ skill passive นะครับจำนวนศพฉุกเฉินบวก2ยกเลิก skill ของศัตรูหลบหลีกความเสียหายจากอารันคา 50%พวกความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 85% นะครับ ลดเวลาสถานะไฟลวกบวก 100%นะครับ แล้วก็พวก passive skill บวก1บวก2นะครับ เพิ่มขอบเขตโจมตี20%นะครับ แล้วก็เพิ่ม passive 10%แล้วก็เมื่อต่อสู้แบบกิลตัวนี้ก็จะตีเหมือนบัตบีแรงขึ้นนะครับ 30%นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ยศเวลาเสริมนะครับ super armor เพิ่มความประสิทธิภาพท่าให้เสริมแบบยกเว้นเนื้อนะว่าไอ้ลิงกูผัดและยกเว้นเนื้อหาบางส่วน เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารบวก 30% นะครับ เมื่อต่อสู้แบบกิลครับบวก 50% นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับขอโทษที่พูดไวด้วยนะครับ พอดีว่าเวลาน้อยนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยไป โอเคครับไปดูทางด้านของ skill ของคุณปู่กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มาดูคุณปู่คุณปู่นี่ก็จะมีหลอดskill passive นะครับ มาครับยิงยิงอย่างนี้นะครับ ยิงยิงตรงๆนี้นะคุณปู่ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ครับ ดู ยิงออกไปอย่างนี้เลยนะคุณปู่ โอเค มาดู skill หนึ่งของคุณปู่ครับ ก็เป็นการยิงแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูด้วยนะครับ เหมือนจะสร้าง เห็นปะสมมุติถ้าเรายิงตัวไหนตามมันจะนับด้วยนะ ดูเลขผมอ่ะ15เห็นปะ16เนี่ยหรือถ้ายิงตัวไหนครบ100นั่นเองครับ ก็จะ เพิ่มให้หลอดสีแดงเต็มนะครับก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับโอเคดู skill หนึ่งอีกทีโอ้อย่างนี้นะครับ แต่เราต้องยิงปกติให้ตายนะ ถ้าเราใช้ skill ยิงมันไม่ตายแน่ๆครับเนี่ยสมมติเรา max แล้วใช่ปะโอเค ดูทั้งสมมติเราเต็ม max แล้วนะอ่ะเราดี skill หนึ่งไปทีโอ้มันก็จะทำให้แรงขึ้นนะครับ ต่อไปไปดู skill สองครับทำให้ debuff เพิ่ม debuff ให้เพื่อนด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ต่อไป skill สามครับ skill สามก็เป็นการปล่อยไปอย่างนี้นั่นเองนะครับ skill สาม โอเค ต่อไปดูulti โรเมชั่นครับ ยอ แก ตายซะ เป็นการพุ่งอย่างนี้แล้วก็ยิงลูกกระสุน ตูมประมาณนี้ครับก็โดนทุกตัวเลยนะ ประมาณนี้ครับ โอเค โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ถามว่าโกงเอาเรื่องเลยนะครับ คุณปู่ของเรา ก็มาใน step 26แล้วนะครับ ตู้นี้ครับ สนใจก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพจฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราเจอกันคลิปหน้าครับ ทุกคนบ๊ายบาย